Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala, qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องมุสลิมที่เคารพรักทั้งหลายอัลฮัมดุลิลลาห์ นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะได้ทดสอบเราทั้งหลายหลายๆประการด้วยกันวะลานับลูวันนะกุมบิชัยอินมินัลคอฟิวัลญูอิวัสซัม วัสซามารอต อัลลอฮฺตะอาลาได้ทดสอบนะพวกเรานั้นจากความกลัวนะกลัวไปหมดกลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นและก็ความหิวโหยนะคือมาตั้งไว้อดอยากปนูปนีไม่มีอะไรที่จะกิน นั่นแล้วก็วัสมารอตและก็ผลไม้อะไรต่างๆเหล่านั้นนั่น นะอันนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบให้กับเราตั้งเพและเพื่อต่อการที่จะ เรานั้นสอบผ่านไม่ผ่านตรงนั้นด้วยความอะไรด้วยความโซบาพี่น้องเอ้ย อินนัลลอฮะมะอัสซอบิรินคือมาถึงโซบานั้น นะ อัลลอฮฺตะอาลาอยู่พร้อมกับบรรดาผู้ที่โซบา อัสซับรุกัสซิบารีทีนี้คือมาถึงความอดทนนั้นเหมือนกับยาดำนั่นแหละ มันคมรสชาติก็มันมันจะมุรูมาจากกิตูฮูคือมาถึงรสชาติก็มันคมเลย นะคมกินไม่ลงนะแต่ว่าอาวากิบูฮูอะฮลามินันอัสลีแต่สุดท้ายของมัน นะสุดท้ายของความอดทนนั้นก็คืออะไรล่ะ ว่านยิ่งไปกว่าน้ำผึ้งเสียอีกอันนี้เป็นเรื่องราวที่เราจะต้องเรียนรู้เพเลยนะแต่หากเราไม่เรียนเราไม่รู้นี่พี่น้องเออนะเราโซบ้าไม่ได้นะอะไรปะนั้น ในวันนี้ก็จะมาพูดถึงหนังสือ Mengenal Diri dan Waliyullah หน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ นะไปเรื่อยๆนะครับเลยกอลีลันกอลีลันปะซอรจับลันติละฮิติละฮินั่นนั่นก็เป็นภูเขาเองแหละ Ilmu pengajian Rabbani คือวิชาของการเรียนรู้รับบานีนะครับนะ jenis lainnya และ jenis lain คือเป็นชนิดอื่น นะ Di sana terdapat pula kanu คือมาถึงว่าสามารถที่จะ ได้รับอีก pengajian Rabbani คือมาถึงว่าการเรียนรู้ Rabbani jenis lain คือมาถึงเป็นชนิดอื่นๆเลยอะไรล่ะ Iaitu คือ segala ilmu pengetahuan คือบรรดาวิชาความรู้นะไล่ไล่วิชานะปังไอ้ segala นะคือหมายถึงว่าไล่วิชา ทีนี้ก็หมายถึง segala ilmu pengetahuan คือบรรดา นะวิชาความรู้การเรียนรู้yang terdapat terus menerus คือหมายถึงสิ่งที่ว่าผ่านไป นะ terus menerus คือหมายถึงผ่านไป แต่ว่าได้รับการผ่านไปจากอัลลอฮฺ daripada Tuhan จากอัลลอฮฺตะอาลาแต่อัลลอฮฺตะอาลาต้องการที่จะเปิดให้เราผ่านคือผ่านกระชับก็เรียกนะก็หมายถึงเปิด เมื่อกี้ที่เราเปิดวาล์วนั่นแหละแปลว่ารถนั่นแปลเวลาเปิดวาล์วโอ้มันแดงได้ดีเว้ยปนุปนี้ Dan iaitu terbagi kepada dua bahagian ini mana ก็แบ่งออกเป็นสองประเภทพี่น้องเออ หนึ่งก็คืออิลมุวะฮีหนึ่งคือวิชาวะฮี นะ Dan ilmu ilham และก็สองคือวิชาอิลฮาม นะคือมาถึงวิชาวะฮีกับวิชาอิลฮามนี่เรามาเลยทีละอันเนาะนะไม่ต้องแคบนะไปเรื่อยๆนะเราให้รู้ความว่าอิลมุวะฮีคืออะไรอิลมุอิลฮามคืออะไร Ilmu wahi iaitu ilmu wahi ialah pengetahuan yang dicampak oleh Allah Ta'ala khas kepada Nabi-Nabi. Nah, วิชาวะฮีนั่น นะวะฮีก็หมายถึงว่าคือเป็นวิชาความรู้ที่อัลลอฮฺตะอาลาละโยนเฉพาะกับบรรดานบี นะบรรดานบีทั้งหมดนี่ก็ได้ได้วะฮยูนะวะฮยูคือวะฮี นะอิลลาวะฮยูยูฮา นบีนี่แกไม่ได้เล่งอะไรพูดอะไรนั่นเว้นแต่เป็นวะฮีมาจากอัลลอฮฺตะอาลานี่คือวะฮี อัลลอฮฺตะอาลาให้กับใครละให้เฉพาะกับบรรดานบีdan Rasul Rasul และกับบรรดารอซูล บรรดานบีทั้งหมดมีหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันในนั้นมันคือมันถึงมีสามร้อยสิบสาม สามร้อยสิบสี่ สามร้อยสิบห้า นะแต่ลงว่าสามร้อยสิบสี่ก็มันสามร้อยสิบ สามก็มันสิบห้าก็มันพอได้ละพอเป็นหลักฐานที่แข็งตรงนี้ เพราะนี้คือมันถึงไม่หันยี่หว่าสักอันหนึ่ง นะอันนี้คือแข็ง อันนี้คือมันเป็นปนันแล้วนะแสดงว่าเราจะต้องเรียนรู้เลยเอ๊ะปันพื้นปันพื้นมันไม่ไม่ชัดเจนปนันชัดเจนได้เลย นะพอมีหลักฐานจากสุนนะของท่านนบีดู นะเพราะนั้น Kerana nafsu mereka เพราะว่า nafsu ของเขาเหล่านั้นนะ nafsu ก็มีมั่งบัตตบิอัตสัมปนอคือนะคือมาถึงว่ามีมั่งตบิอัตคือมาถึงว่านะเป็นไปนะตามนิสัยใจคอที่สมบูรณ์ นะdan kamil และก็สมบูรณ์นะตบิอัตคือสัมปนอก็สมบูรณ์และก็กาเมนก็สมบูรณ์แต่สัมปโนนั้นเป็นภาษามลายูแต่กาเมนนั้นเป็นภาษาอาหรับนั่นเองนะคือหมายถึงก็ต้องการที่จะให้เรานั้นมีความตะกิกตรงนั้นตะกิกในตรงนั้นนั้น ยาตูนับซูนับซูยังสุจีไม่ถึงว่านับซูตีเกลียง แต่ถ้าเราต้องการที่จะให้เป็นคนที่ได้รับอิลมูนี้นะนะอิลมูวะฮยูนี่แต่ว่าก็เฉพาะกับนบีดู แต่ว่าวิชานี้นะคือหมายถึงว่านับสู้นับสู้อย่างชูจี้คือหมายถึงเป็นนับสู้ที่ว่าเกลี้ยงสะอาด bersih daripada kekotoran คือจากบรรดาสิ่งที่เป็นนะ ของสิ่งสกปรกสกปรกนะก็นะการkotoranนี่นะsifatคือสกปรกเกี่ยวกับกิเลสนู้กิเลสดีไม่มีบรรดารอซูลนั่นบรรดานบีนั่นไม่มีนะเพราะอะไรล่ะเพราะเป็นวะฮีมาจากอัลลอฮ์ นะนับสู้การดุนยาอันคือนับสู้ของการเป็นอะไรดุนยา นะดุนยานะ นับสู้การบัน การบันติงันdan syaitan คือมาถึงว่านับสู้ นู่นนับสู้นี่แล้วก็นับสู้ของชัยฏานมันร้ายนั่นคือไม่เอาพี่น้องเออ เมื่อเป็นพนันแล้วทีนี้เรากินแลที่ นั่นก็เรียกว่านับสู้นะบรรดารอซูลทั้งหมดนั่นคือไม่มีตรงนั้น นะไม่ได้ไปทั้งหมดบรรดารอซูลก็เหมือนกันไม่มีนับสู้ชัยฏานไม่มี นับสู้กับบันติงานกันไม่มี Seperti tamak เช่นว่าอะไรล่ะนะตอมะฮาลูบะเป็นคนที่ว่าโลภ นะบรรดารอซูลทั้งหมดมีมาในประวัติศาสตร์ที่เราอ่านมาตั้งแต่ตัวอาดัมมาจนถึงนี้มีมากันว่าโลภไม่ ไม่มีนะบรรดารอซูลไม่มีแต่ลูกหลานแกยังนะลูกหลานยังเลย นะลูกหลานแกยังเป็นว่าอะไรก็เบนกับฮาเบนอันนั้นคือมี แต่บรรดารอซูลนี่ไม่มี Kepada makan dan minum คือมาถึงว่ากินกับดื่ม นะ กินกับดื่มก็ไม่ไม่โลภในการกินการดื่มdan harta dunia แล้วก็ไม่โลภในเรื่องทรัพย์สินดุนยานะ gadis jelita โอ้ก็หมายถึงว่านะ แล้วก็ข้อที่ช่วยช่วยห้ามห้าม Dan seperti panjang angan-angan เห็นว่า นะการที่ว่าทะเยอทะยานมากๆนะทะเยอทะยานนู่นอยากจะเป็นนู่นอยากจะเป็นอันนั้นอยากจะได้อันนั้นอยากปนูปนี้นั่นคือไม่ถึงไม่มีนะบรรดารอซูลนั่นก็ไม่มีตรงนั้น นะเมื่อกติเราอ่านประวัติศาสตร์ของท่านนบีนั่นแหละที่ก็อ่านว่าเพื่ออะไร บะตะกูนุลจิบาลุบิอันตะกูนะละฮูซะฮะบันฟะอะบะ นะบรรดาภูเขาทั้งหลายที่อยู่ข้างๆนั้นบอกว่ายารอซูลุลลอฮ์เราต้องการที่จะให้เราจะให้ตัวของเราทั้งหมดเป็นทองให้กับตื่น ตื่นว่าพรือนบีก็ตอบพระอาบะแกก็ปฏิเสธโดยสิ้นเชิงแกไม่เอา อันนี้นี่คือแสดงว่านบีนี่คือพนันทั้งปีเลย เราเลยอ่าไม่เรานี่ก็มีอะไรละ อันนั้นอันนั้นเพราะเราเอาซื้อหัดได้ว่าโอลูวิลฮิมมะตีบินันอีมาน ในการทะเยอทะยานนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธานั่นแหละ ทะเยอทะยานอยากจะเป็นนู่นอยากจะเป็นนี่ก็ได้อ่างานอ่างานก็ได้ปัญญาปัญญาอ่างานอ่างานนั่นนั่นคือไม่มีเนาะ ตะกบรสมบูรณ์ฮาซัดดังกี้คือมาถึงว่าการยิง ยิงจองห้องตะกบรและก็สมบูรณ์ก็อันเดียวกันแหละนะตะกบรแต่สมบูรณ์ฮาซัดดังกี้คือมาถึงอิจฉาริษยา นะอิจฉาริษยาปนูปนีไม่ได้เลยนะมึงดีว่ากูกูไม่ยอม มึงเก่งว่ากูกูไม่ยอมกูจะต้องเป็นที่หนึ่งในปัตตภีอ่านั่นคือแสดงว่าตะกบสิปัตแรกก็ตะกบู แต่อันเลยอัลมุตักอัตตะกับบุรุอะลัลมุตะกับบิรีซอดะกะตุน อันนั้น การที่ว่าเรา สมบูรณ์เรายิงเนี่ยนะยิงในตัวเองกับบรรดาคนที่ยิงใส่เรานั่นนะคือตะกบูใส่เรานั่นเราตะกบูใส่คนผู้ที่ตะกบูใส่เรานั่นซอดะกอต้นเป็นซอดะกอพี่น้องเอออันนั้นเลยคือเราต้องได้มีมั่งเล่นะปัจจุบันนี้นั่นคือไม่ได้ Dan lain-lain lagi และอื่นๆเลย นั่นคือปนั้น อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทีนี้อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา sentiasa คือมาถึงเยอะๆแหละนะตัด ตัด tumpu dan menghadap kepada nafsu yang suci yang bersih itu. Nah Allah Ta'ala นั่นคือมาถึงเยอะๆแหละคือมาถึงว่าได้ละแกหันมาเล่แกหันมามองแกหันมาสนใจนะก็ใจดีว่าแหละนะคืออย่าว่าตัวหันมาแหละนะเมื่อกับสิปัตมะกะลุลาตัวเดียวลำบากนะแต่อัลลอฮฺตะอาลานั้นไม่มีซุบฮานะร็อบบิยันอะลาวะบิฮัมดิซุบฮานะร็อบบิยันอาซีวะบิฮัมดินั่นคือตรงนั้นอัลลอฮฺตะอาลานั้นมหาบริสุทธิ์ตรงนั้นนะเราแปลคือว่าถึงบางทีนั้นอาจจะได้ปนุปนีนั่นคือไม่ได้นะอัลลอฮฺตะอาลาไม่เหมือนไลซะกะมิสลิฮิชัยอุนอัลลอฮฺตะอาลาไม่เหมือนกับสิ่งที่ปรากฏไม่ตั้งหมดมะกะลุตั้งหมดคืออัลลอฮฺตะอาลาไม่เหมือนสักสิ่งหนึ่ง นะเพราะอัลลอฮฺตะอาลาเป็นคอลิกนะแกนั้น Bahkan ia Allah tadi Allah Ta'ala nan menerima nafsu yang suci itu แกเป็นผู้ที่รับอ๋อเป็นผู้ที่รับนัฟซูที่ว่าเกลี้ยงนั่น นะนัฟซูได้ละนัฟซูอะนะนัฟซูของบรรดานบีเขา นะนัฟซูของบรรดารอซูลเขาเพราะนั้นแหละเกลี้ยง ดังนั้นสุมโปสุdan sepenuh-penuh penerimanya dua kali Allah Ta'ala นะรับ นะรับโดยดีรับปนูรับปนีพอเล่งว่าเออบรรดานบีก็ทำมนูได้อันนี้ได้แต่ทีนี้เราละมีนับสู้มาก โดยเฉพาะนับสู้นับสู้อะไรนับสู้อัมมารอก็มากนับสู้ลาวามะก็มาก นะการสู้มุนฮิมะนี่ก็ยังมั่งกันเลยนะยังเหมือนกัน นั่น sebagai luhnya นะ Dan ihsan ini lek ihsan menerimakan menerima dengan ihsan. Maka tatkala itu Allah Subhanahu wa taala kerana welanan Allah Subhanahu wa taala jadi nafsu yang kamen itu ที่เป็นnafsuที่กาเมนนั่น nafsu สุดท้ายแล้ว nafsu ก็จะต้องนับให้ได้เหมือนกันแหละถ้าเรานับถึงว่า nafsu ได้นั่นคือ nafsu ammarah nafsu lawamah nafsu mulhimah nafsu mutmainnah nafsu radiyah และก็ nafsu mardiyah และก็ nafsu kamilah นะกาเมนก็เรียกนะกาเมนนี่คือแสดงคนนั้นเป็นอะไรมากอมบะโกและพี่น้องเออนะตรงนั้น Dan sebagai lohnya dan kemudian loh ของแกนั่นแหละนะโลนะโลคือมันติกาดาแต่นู่นแหละ dan nafsun kal kulli Dan nafsun kulli itu และก็ nafsu kulli นั่น sebagai kolamnya kalamnya เหมือนกับปากกานั่นแหละมันเขีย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 นนะจะมันละกุลีทั้งหมดเขียนหมดแล้วคือมาถึงว่าความดีความชั่วการเป็นอยู่ในในดุนยาอยู่เป็นเพื่อต่อไปจะเป็นเพื่อปนูปนี้นะก็เดี๋ยวได้ละนะทุกโน้ตขึ้นมาในกระดานชนวนนั้นนะเขียนว่านะแต่เนี่ยอันนั้นก็ได้กอดอและกอดัดของอัลลอฮฺตะอาลาเขียนไว้หมดแล้วพี่น้องเอ้ย อันนั้นคืออัลกอดริค็อยริฮีวะชัรริฮีมินัลลอฮ์จะต้องเรียนตรงนั้นนิดหนึ่ง นะอยู่เป็นเรื่อง Yang mana kalam itu ini yang baiklah kalam nan nanti บันทึกนะ akan menyurat segala ilmu pengetahuan tidak เขียน นะบรรดาวิชาความรู้ di atas papan hati loh นะที่อยู่ในหัวใจ ในหัวใจของโลกนะโอ้ในหัวใจของเราปล่อยว่าอัลลอฮฺตะอาลาปนึกขึ้นมาคือมาถึงใส่ไปแล้วในหัวใจของคนหนึ่งแล้วนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่โทษอินนัลลอฮะลายักบิดุลอิลมา นะ แต่แต่ที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้โทษนะไม่โทษวิชาความรู้นั้นโดยการออกจากหัวใจของคนหนึ่งไม่ แต่อัลลอฮฺตะอาลาโทษวิชาความรู้นั้นบิกอบดินอุลามะโดยการที่อัลลอฮฺตะอาลาคือมาถึงว่าโทษโดยการที่คนอาลิมตายแต่ละคนสองคนพอคนอาลิมตายพอคนนั้นตายคือมาถึงมันพาไปกันไม่ใช่ปาลบให้เราเทีย นั่นคืออัลลอฮฺตะอาลาเอาแบบนั้น อันนี้คือบิกอบดินอุลามะทีนี้พอไปเสร็จแล้วนะเลือแต่ได้ละคุณมาถึงเลือว่ายับคนยูฮาลา นะเขานั่นก็เลือแต่คนยาฮีพี่ คนนั้นจะเฮคนนี้จะเฮเป็นพื้นมึงดูความเป็นพื้นอะไรที่อาจารย์สอนมันหมาไม่กูไม่จะรู้เรื่องอะไรกูไม่ได้สนใจมันอันนั้นคือเรื่องแต่คนจะเฮเลยปกติตรงนั้นเลย ตอนนี้ก็มาถึงว่าว่าเอ้าทีนี้วาซูอีลูเขาเหล่านั้นก็มีการถามพอถามแล้วมันก็อัฟเตาบิไกริอิลมิน มันก็มีการปฏิวัติเลยมาตัวเป็นไหนหัวละเป็นผู้นำละปนุปนี้นั่นคือมาถึงว่าปฏิวัติไปแล้วฮุกมปนุปนี้นั้นบิไกริอิลมินโดยที่ไม่มีวิชาความรู้อะไร นะไม่มีวิชาความรู้อะไรนะแต่นี่ดอลละมันเป็นคนติดดอล เป็นคนติดบาลงว่าอัลดอลละและก็ทำให้คนอื่นกันล่มกันลาวอันนี้แหละคือปัญหาที่นั่นที่เกิดขึ้นปัจจุบันนะคือไม่อยากเรียนแต่อยากที่เป็น ไม่อยากเรียนแต่อยากที่เป็นนั่นคือลำบากมันก็เลยเนาะอันนี้คือเป็นเรื่องของมัน อันนับซุนกาเมนituคือนับสูที่กาเมนนั่นคือนับสูอะไรล่ะอติซันเลยยาอายะตุฮันนับซุนมุตมะอินนะอันอันให้โลดตรงนั้นนั่น Maka jadilah ini ก็เป็นแหละนัฟซุนกาเมนคือเป็นนัฟสูที่กาเมน iaitu bersih iaitu yang bersih itu ที่สะอาดdan ibarat bagi sebagai lauh Allah Ta'ala เหมือนกับนะ lauh ของ Allah Ta'ala นั่นแหละนะคือlauh ของ Tuhan นั่น Apabila kalam Allah Ta'ala itu menyurat nama kalam ke Allah Ta'ala เขียนไป di atas lauhnya ที่เขียนไปที่ นะแป้นชนวนของแกนะ เป็นอะไรก็ได้เป็นชนวนก็หมายถึงแป้นล็อกของแกนั่นนะแปลภาษาไทยไม่ค่อยถูก Nescaya akan tercapai lah คือหมายถึงแน่นอนคือหมายถึงก็แค่ปนั้นคือหมายถึงได้เลย tercapai ได้เลย kepada nafsu kamen itu กับ nafsu di kamen นั่นโอ้ได้เลยคือหมายถึงปนูปนีแต่มาอัลลอฮฺตะอาลาต้องการก็ได้ละ อิลฮัมโดยการอิลฮัมของอัลลอฮฺตะอาลาโดยการที่อัลลอฮฺตะอาลาคือหมายถึงดลใจให้ปนูปนีเมื่อกับนบีคอเดช เมื่อกับนบีคอเดชนั่นคือหมายถึงว่าแกอัลลอฮฺตะอาลาให้วิชาที่ปนั้นและวิชาลาดูนี นะวิชาที่ว่ารู้แบบที่เราไม่ต้องเรียนมากนะเมื่อกับกูมาคนเอ๊ะเรียนที่เดียวแต่ปัจจุบันเขาสามารถที่จะพูดคุยได้วันทั้งวันโอ้เขาตุฮันให้เขานะอันนี้เราไม่ต้องไปอิจฉาเขาเลยฮะนั่นตุฮันให้ตรงนั้นนั่นjadi tahu pada rokok kan ได้ไหมเขาได้นะ Kepada nafsu kamen itu segala ilmu rahsia คือบรรดาวิชาที่เป็นข้อที่เด่นลับซีดและก็ซีดและก็ซีด นะคือหมายถึงว่าซีดและก็ซีดก็ซีดก็หมายถึงการรู้จักได้รู้จักสิฟัตของอัลลอฮฺตะอาลา นะคือแบบนั้นแหละทีนี้เป็นข้อที่ว่าซีดก็เรียกว่าอาลัมอะไรอาลัมอาลัมลาฮูดหรือว่าอาลัมอิซะห์นั่นเอง อ่าทีนี้ไอ้นั่นเป็นเรื่องที่ว่าเรารู้จักแบบนั้นนะทีนี้เราเรียนให้รู้เลยตรงนั้นนะอินนามันอิลมุบิตะอัลลูมีพี่น้องเออ Yang indah-indah ที่ว่าช่วยๆห้ามๆ dengan tak payah belajar โดยที่ไม่ต้องเรียนอันนี้แหละโดยที่ไม่ต้องเรียนคือวิชาได้วิชาลาลูนีโดยการที่เรามีการตออาตต่อครูบาอาจารย์ตุฮัดก็ให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็มาถึงกับผู้นำอัลลอฮฺตะอาลาก็ให้ให้โดยที่ว่าเราไม่ใช่ต้องเรียนได้นี่โอ้เราไม่ได้วิชามาเป็นพรื้นะสามารถที่จะรู้ความรู้รู้ความนี้นั่นคือเป็นวิชาที่ว่าแปลกมหัศจรรย์รวมถึงข้อที่ว่าเราได้มาเองไม่ใช่ได้โดยการที่ว่าเรามีการภักดีต่ออัลลอฮฺตะอาลาภักดีต่อเรา kepada tu และภักดีต่อผู้นำของเราทั้งหมดนั้นอัลฮัมดุลิลลาห์แต่นี่คือว่าครูบาอาจารย์ก็เป็นผู้นำของเรา Manakala Lauh Mahfuz ini Lauhul Mahfuz ในเมื่อว่า Lauhul Mahfuz นั้น ialah คือ นะ ialah ibarat yang gedung tempat simpanan ilmu-ilmu คือหมายถึงว่าเป็นคลัง เป็นสถานที่เก็บพวกวิชาความรู้รัสเซียทั้งหมด นะถ้าเราต้องการที่จะรู้อะไรทั้งหมดนี่คือหมายถึงเรียนรู้ให้ตรงนั้นเลย นะรัสเซียคือเราจะได้รู้เลยว่าเราเห็นมาพูดที่มีอะไรกี่สิ่งกี่อย่างอัลลอฮฺตะอาลาเขียนว่าหมดแล้วญิบรีลก็ไปเอาตรงนั้นเลยนะคือหมายถึงเอาไว้นู่นมาให้กับบรรดารอซูลนะคือเอารัสเซียตรงนั้นเลยdan hikmah และก็เอาวิทยาปัญญา นะฮิกมะห์อุดอูอิลาซะบีลิร็อบบิกะบิลฮิกมะห์สู้จาจงชวนชวนบรรดามนุษย์ทั้งหลายนั้นด้วยวิทยาปัญญาวะเมาอิซะตินฮะซะนะห์และก็โดยการที่ตักเตือนโดยดีวะจาดินฮุมบิลลาตีฮิอาซันและจะต้องอ้างเหตุผลนั้น เหนือกว่าเขาดีกว่าเขานั่นแหละที่เขาจะตามแต่ถ้าว่าไอ้พูดเราแปลยุยุ แปลพื้นละเพื่อนไม่ตามเพราะอะไรครูเขาไม่ตามทุกวันนี้เพราะครูนั้นให้แต่วิชา เนี่ยแต่ว่าแรกคนที่ว่าด้วยด้วยนะก็ให้ตามพอเห็นดาวแบบใบแดงๆหรือใบสีเก้าเก้าเออปนุปนี้แล้วออกมันจบเลยอันนั้นคือแสดงไว้ตามนะตัวอะไรล่ะเพราะมีสุภาษิตอาหรับบอกว่าอินนัดดารอฮิมาฟีอามากินกุลลิฮาตักซุรริจาลมหาบะตวะจมาลัน นะ แต่จริงทรัพย์สินเงินทองนั้นที่ไหนไหนมีทั่วไปเลยนะตัวตัวแห่ที่นี้ ต่างนี่แหละมันสามารถที่จะให้คนนั้นมีทรัพย์มีบารมีได้โอ้โหปนั้นเลยทีนี้ไปเอสดีว่าฮุลิมันอารอดักวะซอฮะตันและก็ตามและมันสามารถที่จะให้พูดให้ชัดได้ นะวะยสดาฮุลิมันอารอดักกิตาและก็ตามนี่แหละมันสามารถที่จะฆ่าคนได้เหมือนกันเราไอ้ตันนาสุกตมาลูเธอก็ได้เห็นบรรดามนุษย์ทั้งหลายนี้นะ หันเฮไปหาคนที่ยังต่างแต่มันลำยากุลมาลูใครก็ตามที่ไม่มีนะทางก็มาซึ่งไม่มีใครหันมาเลยนั่นคือสุภาษิตอาหรับนะพูดแบบทัดท่านแบบหายหายเนาะนะที่จริงมัน นะภาษาอาหรับตัวล้วนๆนั่นก็ได้จะตัวแรกต้องให้จำฮารฟุนฟีกัลบิกะค็อยรุนมินอัลฟีฟีกุตุบิกะหนึ่งอักษรที่อยู่ในอกของเธอนั้นดีกว่าหนึ่งพันอักษรที่อยู่ในหนังสือเราไม่ต้องเปรียบผ้า นะ Manakala an-nafsun kamil เมื่อเป็นนัฟสูที่กาเมนแล้วนั้นลักษณะ ลักษณะ cermin hati bagi manusia คือเป็นกระจกเงาให้กับบรรดามนุษย์ นะในเมื่อเรานั่นคือเป็นคนที่เป็นนัฟสูที่กาเมนนี่คือเขารู้เห็นหมดนะ นะว่าบะดาฟานาฟิลลากุนไกฟามาตะชาหลังจากที่สุจาได้เป็นถึงขั้นมากองพานาแล้วนั่น นะ คือมาถึงว่าอิลมุกาลาญะฮลาแสดงว่าวิชาความรู้ของตนไม่มีคำว่าไม่ไม่มีคือมาถึงรู้รู้ไหม นะโดยการตะกดีรของอัลลอฮฺตะอาลาโดยการที่อัลลอฮฺตะอาลาอิลฮามให้โดยการที่อัลลอฮฺตะอาลาดลบันดาลให้พนันและพี่น้องเออ ทีนี้เฟียลูกาลาวะซัดและก็มาถึงว่าการกระทำของเขาที่ว่าไม่เผลอนั่นแหละคือ cermin hati bagi manusia พี่น้องเออ Apabila kedua-keduanya ในเมื่อว่าทั้งสองนั้น bertentangan atau bersuam muka ในเมื่อว่าทั้งสองนั้นคือมาถึงอยู่ต่อหน้าหรือว่าอยู่เผชิญต่อหน้า di antara satu sama lain ที่อยู่ต่อหน้าคนอื่น maka waktu itu ก็ในเวลานั้น akan tertangkap segala gambar rahsia มันก็สามารถที่จะจับถึงว่า ภาพของความเร้นลับนั้นได้โอ้ความเร้นลับทีนี้คนเราจะได้ไหมได้เพราะอะไรเพราะตำแหน่งวาลีนั้น มันไม่สูญมันไม่หมดไปถึงไปเกียรมาดูแลแต่ตำแหน่งรอซูลและตำแหน่งนบีนั้นหมดแล้วอัลลอฮฺตะอาลาไม่ให้แล้ว นะไม่ให้แล้วอัลลอฮฺตะอาลาให้กับอะไร อะไร นะวาลีรู้ยังนะเอาลิยะของอัลลอฮฺตะอาลาดู Ilmu yang terlukis dalam Lauhil Mahfuz คือหมายถึงวิชาความรู้ที่ถูกเขียนไว้ในลอฮิลมะห์ฟูซนั้น terus masuk ke dalam cermin hati insan คือเข้าในนะในหัวใจคือหมายถึงในกระจกของหัวใจของคน ที่นะปนี้เลยนะคนที่มีวิชาความรู้ตรงนี้เลย และ Firman Allah Ta'ala kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ทีนี้ Allah Ta'ala ได้ทรงตรัสให้กับนบีมุฮัมมัด sallallahu alaihi wasallam บอกว่าวะอัลลามะกะลัมตะกุน วะอัลลามะกะมาลัมตะกุนตะลัม Artinya Allah Ta'ala telah mengajar engkau Muhammad. Allah Ta'ala dah ทรงสอนให้เธอโอ้มุฮัมมัด ilmu-ilmu yang engkau tak ketahui คือวิชาความรู้ที่เธอยังไม่รู้เลย Tuhan สอนนะอัลลามันอินซานะมาลัมยะลัม นะคือ Allah Ta'ala สอนบรรดามนุษย์ทั้งหลายนั้นกับวิชาความรู้ที่ไม่รู้ที่ นะมาลัมยะลัมพี่น้องเอออันนี้ก็เหมือนกันวะอัลลามะกะมาลัมตะกุนตะลัม นะ Allah Ta'ala ได้สอนให้กับเธอโอ้มุฮัมมัดในวิชาความรู้ที่เธอยังไม่รู้ที่ นั่น Demikian keterangan maknanya ini พันนั้นแหละนะข้อชี้แจงคำความหมายวาฮียังอัมคือวาฮีที่อัม นะที่ลงมาลงมาลงมาอัมนะอุมุมแล้วก็ได้ว่าอัมนั้นแต่tentu bagi nabi-nabi คือมาถึงเฉพาะนบีดอก atau rasul โดยเฉพาะรอซูลดอก Ilmu nabi-nabi dan rasul sangat tinggi ทีนี้วิชาความรู้ของบรรดานบีทั้งหลายและก็บรรดาบรรดารอซูลทั้งหลายนั้นคือ sangat tinggi มันสูงมากพี่น้องเออเอาไม่ได้ เราธรรมดาปนิบเราแหละในที่มาละปิแกงนะกันแน่งฮินะเพราะนั้นแหละคือมาถึงเรานั้นเรียนให้รู้ดอกนะแต่ว่ายังให้เป็นตำแหน่งนบีมาไม่มีแล้วนะไม่มี นะ sangat tinggi martabatnya kerana ia diambil terus menerus daripada Ta'ala. เพราะแต่จริงวิชาความรู้นี้นั้นวิชาลาดูนี้นี่นะวิชาอะไรล่ะวิชาที่ได้มาโดยที่ไม่ต้องเรียนเหมือนกับอะไรนี่วะอัลลามะกะวะอัลลามะกะมาลัมตะลัมนั่นอัลลามันอินซานะมาลัมยะลัมนี่ว่าไปคือมาถึงได้จากอัลลอฮฺตะอาลา Dengan ketiadaan wasitah โดยไม่มีสื่อกลางไม่มีวาซีละวาซีละกันไม่มีอันแล้วเวลาเราทำอะไรนะวับดาวูอิลัยฮิลวาซีละ สุจาจงแสวงหานะสื่อกลางในการที่จะให้เรียนรู้ตรงนั้นเพื่อไปเรียนกิตาบแก่เขาไปความปนุปนี้เลยนั่นก็เรียกว่าสื่อกลางไหมโดยการที่เราเล่นะเล่หน้าก็ได้เล่ฟันก็ได้เล่ตาก็ได้เล่วิชาความรู้ก็ได้นั่นก็เรียกว่าวาซิตอหรือว่าวาซีละนั่นเองวับตาวูอิลัยฮิลวาซีละพี่น้องเอ้ย Oleh itu berhit นั่นแหละ jadi ilmu ilmu Nabi ilmu Nabi Nabi dan Rasul itu tolong ว่า นะเป็นและคือวิชาความรู้ของบรรดานบีเขา dan Rasul itu semalam sama sealim alim manusia โอ้เป็นคนที่ว่าอาลิมอาลิมว่าเพื่อนจากบรรดามนุษย์นั่น นะคนอาลิมนั้น อาลิมรู้ทุกเรื่องนะนบีนี่ก็ว่าไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปข้างหน้าเราเป็นพระปนุปนี้นะเกียรติต่อใดแต่นบีไม่บอก ไม่บอกนะอยู่เล่นว่าต่อใดเกียรตินะนบีบอกว่ามีไม่ไม่รู้นะไม่รู้เพราะอะไรล่ะนะเพราะว่านะแกบอกพูดแบบในในเพราะนั้นแหละนะนบีนั่น Dan searif-arif makhluk yang wujud และก็เป็นคนที่ว่ารอบรู้นะเป็นคนที่รอบรู้มักลุที่มีขึ้นมาทั้งหมดนี่คือบรรดารอซูลเขารู้ทีนี้บอกว่านบีไม่รู้ แสดงว่านบีไม่รู้พรือเรานบียังบอกเราว่าแต่มาถึงว่านะบางคนที่จะเข้าสวรรค์ทั้งหมดมีหนึ่งร้อยยี่สิบแถว นั่นนบีพูดนั่นนะยี่สิบแถวแต่นี้ที่เป็นอุมัตของแกนั้นแปดสิบแถว แต่ละแถวแต่ละแถวนั้นตั้งแต่ทิศตะวันออกจนถึงทิศตะวันตกมากมายละพี่น้องนะแถวนึงตั้งแต่ตะวันออกจนถึงทิศตะวันตกเมื่อเก็บคนมันอยู่เป็นพื้นนั้นอัลลอฮฺตะอาลาอาลัมไม่มีใครที่จะรู้ ทีนี้ตกลงว่าเป็นของเกณฑ์แปดสิบทีนี้แต่เรื่องอีกสี่สิบเลยนั่นเป็นของอุมัตอื่นนะนี่นี่คืออัลฮัมดุลิลลาห์พอไปนั่นแหละนบีบอกว่าอักซิรูสุจาทั้งหลายจงทำลูกให้มานิอุบายันอุมามะเยามันกิยามะนะเพื่อต้องการที่ฉันจะได้ไปอะไรล่ะไปอวดในวันกิยามะห์ว่านะวันกิยามะห์ว่า ฉันมีอุมัตมากพนันเลยนั่นคือนบี Dan ilmu wahi หรือว่าวิชาวะฮีนะ atau ilmu ghaib หรือวิชาความลึกลับยุมินูนะบิฆัยบนะ yang upama ini tiba ni lebih kuat kemudianว่าแข็งมากนะนั่นมาก dan lebih sempurna และก็สมบูรณ์มาก daripada ilmu yang terhasil จากวิชาความรู้ที่ได้มานะ daripada usaha otak manusia biasa kemudian ว่าจากมันสมองของมนุษย์ธรรมดา มนุษย์ธรรมดานี่ก็ได้เลย นะได้ปนั้นปนั้นนั่นแหละแต่จะให้ได้ให้ลึกซึ้งจะให้เบื้องกับนะความรู้ของบรรดาแรกของบรรดาวาลีเมื่อกับบรรดารอซูลนี่ไม่มีนะอันนี้คือแสดงว่ายุตินฮิกมะตะมัยยะชาอัลลอฮฺตะอาลาให้ฮิกมะห์นั้นกับผู้ที่แก่ประสงค์ นะทีนี้มาถึงไม่ยุตินทีนี้ใครก็ตามที่อัลลอฮฺตะอาลาให้ตรงนั้นแล้วนั้น อัลลอฮฺตะอาลาเปิดให้กับเขาแล้วนั้นแสดงว่ามันและพี่น้องคือถึงมาเป็นแบบนี้แล้วเรามาเรียนกัน เรามาเรียนให้เข้าใจเรียนให้รู้ฟังเราก็มาถึงพอเรียนเข้าใจเรียนรู้ฟังแล้วคือมาถึงอะไรอะไรเกิดมันก็มันบายเม็ด ที่ไม่รู้ความนั่นแหละเพราะอะไรเออเป็นไปได้เออนะปนุปนี้ฮะนั่นคือแสดงว่าเรานั้นไม่เชื่อกับมัน นะเราไม่เชื่อว่าเออพี่มีจริงอะไรมีจริงเหาะเหินเดินอากาศได้ให้ตัวได้ที่มีจริงไม่ก็ไม่รู้นั่งแต่แลนั่งกินดอกแล้วปนั้นไม่ได้ปนุปนี้อันนั้นคือแสดงว่าเรานั้นจะต้องไปเรียนตรงนั้นเพราะทั้งหมดทั้งหมดนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะลารัตบินวะลายาบิซินอิลลาฟีกิตาบินมุบินไม่มีของเปียกไม่มีของแห้งว่าแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวในอัลกุรอานทั้งเม็ดแล้วพี่น้องเออไปเรียนดอกแล ไปเรียนให้เข้าใจไปเรียนให้รู้ฟังก็มาถึงเราเรียนเป็นอะไรให้เป็นโมก็เรียนภาษาโมแต่การที่จะเรียนเป็นอะไรมนุษยศาสตร์ก็เรียนภาษามนุษยศาสตร์เขาแต่การที่เป็นเคมีก็มาถึงเรียนก็เลย นะได้ละพอวิชาความรู้นั้นนบีบอกว่าอุตลูบุลอิลมามินัลมะฮดีอิลัลละฮดีสุจาจงเรียนวิชาความรู้ตั้งแต่อยู่ในเปลจนถึงลุ่มของซอบคือเราเรียนเรียนไปไม่มีหมดไม่วิชาความรู้ของอัลลอฮฺตะอาลานะทีนี้เมื่อเป็นแบบนี้แล้วเราก็จะต้องเข้าใจแบบนั้น มันก็จะเป็นนั้นอัลฮัมดุลิลลาห์นั่นแหละคือแสดงว่าเรานั้นเป็นคนคนหนึ่งแหละที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ เตาฟีกและฮิดายะห์วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ด้วยอัลลอฮฺตะอาลาแต่นั้นแหละเป็นผู้ที่เตาฟีกให้เรามีความสามารถที่จะพูดได้ทำได้อะไรได้แรงได้นี่คือเตาฟีกแหละแต่ว่าคนเรียนบรรลุแล้วสามสิบปียี่สิบปีแต่พูดไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นเพื่อนไม่รู้ความอันนั้นคือแสดงว่าไม่เลยนะไม่อันนั้นคือมันถึงอยู่นานแล้วกูอยู่ปนนานจนหูแล้วแต่ปันเพื่อนนะปันอุปนิอันนี้คือเป็นเรื่องราวที่เราจะต้องเรียนเป้เล่ วัลฮิดายะห์แล้วก็อัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้ที่ฮิดายะห์ให้อันนี้คือแสดงว่าเราจะต้องอยู่ตรงนั้นเลยว่าบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วันนี้ก็เพียงแต่นี้เนาะวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์